นั่นแหละเอ็น
นั่นแหละ
ซี โอ ก็ทำ chant นะครับไอ้เหี้ยตังค์อย่าทำ chant คนเดียวไอ้สัตว์ให้ เอ็น ซี โอ ทำบ้าง เข้าใจไหมมึงอะ
กูกำลังถ่ายอยู่เว้ย มันจะได้ไปดูย้อนหลังนะ
อ่ะ
อ่ะ
ดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลัง
ก็
ก็
chant นี่แหละครับมันคือค่าขวัญกำลังใจแบบชีวิตที่สองเลย
นี่แหละครับ เลย
แบบ moral
แบบ moral อ่ะ
ก็แบบทำอ่ะ
ก็
หรือว่าทำ chant อ่ะ ผมจะทำ chant สมมติแบบเราเรา volley fire หนึ่งครั้งใช่ไหม volley fire ไปครั้งหนึ่งอ่ะ chant ยังไงก็ได้แบบ chant on three two one chant ถ้าเกิดมันถ้าเกิดได้ยินแบบใคร chant แบบพวกแบบอันอื่นอ่ะ ย้ำเลย chant ตรงกลางนะครับ แนะนำบอกเลย ถ้าเกิดเป็นฝรั่งบอก chant on the middle one หรือมึงจะเป็นคนอิสลามเป็นคนอะไรมึงพูดอังกฤษมันเข้าใจหมดอะก็คือสมมุติแบบคนไหนแบบมันยัง double tap Q ด่าแม่งเลยแบบ มึงจะเอาไม่เอา moral อะฮะมึงบอกมาเลยเฮียมึงไม่ต้องกลัวหรอกทหารมันไม่ออกหนีมึงหรอกถ้ามันออกหนีก็เรื่องอย่างหนึ่งช่างแม่งเราไม่ได้ตายหาเลยซะหน่อย ก็สมมติแบบได้ยินคนแบบ chant นอกเหนืออื่น ไอ้ตรงกลางแบบอย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้อ่ะบอกไปเลยว่า chant อันตรงกลางนะครับ I we have to destroy them อ่ะพูดไปซ้ำๆจนกว่า chant น่ะไอ้ไอ้รูปเนี้ยไอ้รูปที่มันเป็นสีม่วงอ่ะติดนาน เพราะว่าเห็นไหมตอนเวลาเรา chant แบบเสียงเดียวกันอ่ะไอ้ chant ม่วงมันจะติดนาน แล้วก็แบบมันมันจะ boost morale พุ่งไวมาก แล้วแล้วมันจะเป็นข้อดีกับเราที่แบบเวลาเราสู้กับศัตรูแบบลายเยอะๆอะมันจะได้ morale คงที่ ก็เวลาเรายิง volley fire หนึ่งรอบอะ chant ให้ได้สองรอบนะครับ ถ้าเกิดไม่ทันจริง ๆ แต่คิดว่า morale เยอะแล้วก็ chant ไปสองรอบ chant chant สองรอบทุกรอบ ถ้าคิด ถ้าคิดว่าแบบทหารทหารแบบ มันคิดว่า morale น้อยอะถ้าสมมุติเราอยู่พอดแคสต์ใช่ไหมถามเลย ใครถ้าเกิดใคร morale น้อยกระโดดนะครับ เดี๋ยวมันกระโดดเองแล้วก็สั่ง chant ไปแค่นั้นอะ ส่วนต่อไปนะครับกฎข้อที่สามหลักๆก็คือ key อันนี้คือ key ของการนำลายก็คือความแบบ ความแบบสงบอะไอ้ calm อะภาษาไทยมันเรียกว่าใจเย็นๆเปล่าเออพวกแบบเราเราแบบเย็นๆไว้อะคือแบบ สมมุติเราเสียธงอะอะไรอะ ก็อย่าไปตะโกนอะไรมากเพราะ officer มันยังไม่รู้เรื่องนึกว่าแบบ TeamSpeak ตะโกนด่ามันเงี้ยแล้วมันก็จะด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันมันมีแค่เนี้ยมันมีแค่นี้แหละการนำลายแบบ key หลักๆก็คือเราอย่า panic เกินไป เราต้องตั้งสติแล้วก็ดูสถานการณ์รอบตลอดเวลา เอ็น ซี โอ ที่ทำ chant อะบอกได้นะว่าแบบเออศัตรูมาทางไหนอย่างงั้นอย่างงี้ แป๊บ go eat สัตว์ โอเค มันมันมีแค่นี้แหละ ส่วนการนำลายวิธีนำลาย อันนี้เป็นแค่ทฤษฎี แต่ตอนภาคปฏิบัติจริงๆอะตอนที่ไปนำลายทหารเดี๋ยวรู้เอง อันนี้ผมแค่บอกนะ ก็คือการเน้นทหารที่ว่าอย่ากลัวตาย วิ่งเข้าธงไปเลย ไม่ตายห่าหรอก แล้วก็บอก flag guard เห็นหลายรอบมาก flag guard แม่งวิ่งไปชาร์จ กระตุ้นมันเลยอะถ้ามันแบบอยู่ใกล้ๆหยิกแขนแม่งเลยแบบ อย่าไปอย่าไปชาร์จโดยอยู่กับธงไว้ เพราะว่าตอนที่เราชาร์จแพ้อะไรอะมันจะได้วิ่งกลับทันแล้วจะมีคน spawn ให้แต่ที่เห็นอะธงเหลือคนเดียว flag guard แม่งไม่มี นั่นแหละ ก็ตอนนำแถว โอเค ตอนนำแถว key หลัก ๆ นะ มันมันลบไอ้เหี้ยมันลบช้าใจเย็นๆใส่จุ่มๆไว้ ช้า key key หลัก ๆ จะย้ำกูจะละย้ำเป็นยี่สิบรอบก็คือความสงบเว้ยอะสมมุตินะ นี่คือลายของเราลายเรามีสิบห้าคน อันนี้สมมุติลายเอ่อลายลาย อาร์ ดี เอ็ม ตุ๊ดๆหน่อย มีสิบห้าคนเหมือนกัน อันนี้ลากาดูล่าอ่ะพอคราวนี้ลายเราอะตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เป็น trick นะ เราแบบเราสั่งแบบพวกทหาร present อะจะนับยิงหรือว่ายิงไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดนับยิงอะทหารมันจะได้จังหวะมากกว่า แล้วแถแถวตายจะตายตายตายเยอะแล้วจะหมดลด morale แต่ถ้าเกิดยิงไปเลย มันจะสร้างความเร็วมากกว่า แต่ว่าเรื่อง accurate จะไม่รับรอง โอเค สมมุติเรายิงไปปุ๊บ three two one ไปเงี้ย แถวตรงเนี้ยอาจจะตายหมดอ่ะสมมติแถวนี้ตายหมดนะ แล้วเราก็สามารถไอขึ้นไปได้เว้ย สมมติแถวนี้ตายหมดเลย อ่ะ ไม่ไม่ไม่เชิงว่าตายหมดเลยถ่ายหายไปครึ่ง คราวนี้เราก็ขึ้นหน้าไป ขึ้นหน้าไปไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็ขึ้นหน้าไป ขึ้นหน้าตรงนี้มาแล้ว แล้วสมมุติมัน respawn หมดละ อืม คราวนี้เราก็ยิงไปเหมือนเดิม ยิง five well ไป ถ้าเกิดเห็นว่าศัตรูตรงข้ามอ่อนแอมากกว่าเดิม บอกถ้าถ้าเกิดเราเราจะเตรียมตัวชาร์จอ่ะ สมมติอันนี้เขายิงกลับมาแล้ว เราเราเสียคนไป เสียคนไป respawn กลับมา ตรงเนี้ย เอ็น ซี โอ สั่งแชนรัวๆเลย เพราะถ้าเกิดเราจะชาร์จอะ morale มันต้องเต็มทุกคน ไม่เต็มก็ได้ ถึงไม่เต็มแต่ก็แบบให้ให้มีประมาณลำดับกลางๆอะสั่งสั่งสั่งแชนแล้วก็บอกให้ทหารหยุดยิง แล้วเราต้องแน่ใจว่าให้ตรงเนี้ยยิงก่อน ตรงเนี้ย ถ้าเกิดยิงเสร็จปุ๊บอะมันมัน reload ใช่ไหมสั่งยิงเลยแล้วก็ชาร์จ ยิงปุ๊บ แล้วตรงนี้มันยัง reload อยู่ ก็วิ่งชาร์จเข้าไปเลย คือทหารตรงนี้มันจะงง แล้วมันจะไม่รู้ morale มันจะหลุดหมดด้วย ก็คือแบบ คือเราคือเรายิงแล้วอะแล้วตรงนี้ reload ทำอะไรไม่ได้ morale มันหมด มันชาร์จเรากลับไม่ได้ แต่ตรงนี้เรายังมี morale เต็ม ธงมันก็วิ่งหนี แล้วเราสามารถวิ่งไล่ต้านได้ แล้วคนตรงนี้จะตายหมด แล้วเราแล้วเราก็จะได้ธงมา อันนี้เป็นยุทธยุทธวิธีนะครับ ที่ไปเรียนมากับออกัสวอนกู คนนำเกาหลี ที่แม่งไม่รู้อยู่ดีก็เก่งขึ้นมา โอเค มีแค่นี้แหละ เรื่องการนำซุมไอการนำมันแกเป็นการนำแค่หนึ่งวีหนึ่งเท่านั้น เป็นการนำหนึ่งวีหนึ่งแต่ถ้าเกิดนำ coalition ไปเจอเอาเอง กูไม่ spoil ขอบคุณครับ ไป มึงไปไหนก็ไป อืม อืม ขอบคุณมาก